อ้ำพอแล้ว อ้ำกูต่อยมึงนะ
ต่อย เหมือนมึงกล้าต่อยเพื่อนเอาดิ
ต่อยกินนะเว้ย
เอาดิเอ้ย เพื่อนเหรอ
ไอ้อ้ำพอแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยไฟ พอโอ้ยมันจะ
ไป
เดี๋ยวถอนทำไมดิ
โดนเองมันโดนเองมันฟ้องมึง
มึงขอไม่ใช่
พอแล้วมึง
เอาหยุดเลยมึงหยุดเลย
กูต้องแข่ง ที่มันผลักมึงลงคลองสิ
เดี๋ยวไปที่ร้านก่อนมึงเจอกูแน่
เฮ้ย
อ้ามดูมันยืน อ้ามดูมันยืน
ก่อนนะ
อ้ามมึงดูมันยืนตั้งการ์ด มันดูมันตั้ง
พอแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ดู
พอแล้วเดี๋ยวก่อน
ไอ้สองมันตั้งการ์ด
บ้าแล้ว
โอ้ยพอแล้ว มึงจะพอแล้วกูทำได้มึงยิงนู่น